สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้WASSADU MOBILE TV ต้องขอบอกว่าพิเศษนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมได้มีโอกาสมาพบกับแขกรับเชิญท่านหนึ่ง ที่หลายคนในวงการออกแบบ หรือคนที่รักการตกแต่งบ้านต้องรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดี ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการวัสดุบน Mobile TV เช่นเคยนะครับวันนี้ผมอวกนะครับจุลเกียรติสินชัยชูเกียรตินะครับ founder ของวัสดุแอปนะครับพาทุกท่านมาพบกับแบรนด์ชั้นนำแบรนด์หนึ่งในเมืองไทย ซึ่งพูดไปอ๋อแน่นอนนะครับแบรนด์ modernform นั่นเองนะครับย่านศรีนครินทร์นะครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้ต้อนรับแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับซึ่งกว่าจะเชิญท่านได้นี่ใช้เวลาพอสมควรนะครับพบกับคุณพัฒนาหรือพี่พัฒนาของเรานะครับ President ของ modernform ครับสวัสดีครับพี่พัฒนาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีได้พูดคุยกันวันนี้นะครับก็อยากให้พี่พัฒนาเนี่ยครับลองพูดถึง modernform ในปัจจุบันนะฮะว่าวันนี้ modernform เป็นไงบ้างครับพี่พัฒนา
เราเป็นบริษัทนวัตกรรม
ครับ
นะครับ นวัตกรรมที่ผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็ทำให้บริษัทได้แข็งแกร่งในวันนี้
ครับ
นะครับนั่นคือเคล็ดลับ
พี่พัฒน์คิดว่า modernform เนี่ยนะครับมีจุดเด่น อะไรบ้างครับตอนนี้
ถ้าเอาแบบชาวบ้านนะครับ Modern Form ก็คือสวยทนใช้งานดี
ครับ สวยทนใช้งานดี
นะถ้าแบบว่าเป็นดีขึ้นมาหน่อยก็บอกว่า modernform เป็น Innovative Living and Working Experience
โอ้
ทุกวันนี้เนี่ยเราแทบจะไม่พูดเลยว่าเราขาย Product
อืมครับ
นะฮะ เราขายนวัตกรรม
ครับ
นะฮะเราขายความสุขเราขาย pleasure
ครับ
ให้กับผู้บริโภค
อืมฮะนี่ก็คือเป็นแนวคิด
ใช่ครับ
สำคัญมากเลยครับท่านผู้ชมครับคือแนวคิดตรงนี้ทำให้ Product ของเราเนี่ยนะครับคือของ modernform เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของแบบ functional อย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มากกว่า functional คือความพึงพอใจที่ให้กับลูกค้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ นวัตกรรมอะไรตอนนี้ที่อยากอวด
เอาแค่ 4 ปีที่ผ่านมาเราเรียกว่า Modern Form Transform Living Furniture ใช้งานได้มากกว่า 1 ฟังก์ชัน
ว้าวอืม
คือ transform ได้การใช้ space นะฮะให้เกิดประสิทธิภาพหรือเกิดประโยชน์ให้มากที่สุด สมมุติว่าคุณมีแค่ 20 ตารางเมตร
ครับ
นะทุกวันนี้วัน 20 ตารางเมตรคุณต้องการอะไรฮะคุณต้องการ living room
ฮะ
นะฮะ bedroom kitchen
ครับ
จะทำยังไงแค่ 20 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นการ transform furniture นะฮะจากครัวเป็นที่ทำงาน
ฮะ
นะฮะอย่างเคาน์เตอร์ครัวเป็นโต๊ะทำงานอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นง่ายๆว่ามันก็คืออย่างที่บอกมัน transform
อ๋อมันเหมือนเป็น multi function
ใช่
อืม
มันมีฟังก์ชันมากกว่าหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น
ครับ พี่มองไงฮะกับตลาด AEC Modern Form เนี่ย คิดยังไงกับตลาดนี้
ประเทศไทยผมถือว่าเป็น hub
ครับ
นะเป็น center แล้วก็มี infrastructure มีประชากรมีแทบทุกอย่างที่พร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่ทุกคนจะมาแย่งตลาด เพราะฉะนั้นตลาดกว้างขึ้น
อืม
นะการที่จะรุกนะเราก็ต้องมีแผนรุก
ครับ
AEC เพราะฉะนั้นไม่ใช่รุกอย่างเดียว เราต้องรับด้วย
ครับ
นะเดี๋ยวเขาจะมาแย่งแชร์เรา
ไม่ได้เลยสำคัญมากใช่ไหมครับครับครับแล้วในส่วนของผู้ชมเรานะครับพี่พนาต้องบอกว่าเป็นสถาปนิก
ครับ
Interior Designer เยอะมาก
ครับ
พี่พนาอยากจะบอกอะไร architect ยุคใหม่ๆว่าเอ๊ะถ้าคุณจะออกแบบอย่างเฟอร์นิเจอร์ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยโอ้โหแบบทันสมัยมากเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำช่วงท้ายนะฮะแต่ว่าควรจะ มองยังไงในโลกอนาคตของการออกแบบพวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้สำนักงาน
ประการแรกคือต้องตามเทรนด์ให้ทันแน่นอน ต้องรู้ว่าอะไร change ในปัจจุบันนี้นะครับ ที่สำคัญว่าเขาchange แล้ว impact ของมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทัน เช่นผู้บริโภคเนี่ยตอนนี้ก็คือทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา
อืม
นี่เพราะฉะนั้นไม่ว่าดีไซเนอร์สถาปนิกอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะมันต้องทันต่อโลกแล้วก็ change อยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นโมเดลในการคิดอะไรต่างๆ อย่าติดอยู่กับที่
อืม
นะครับศึกษาผู้บริโภคให้ดี
ครับ
นะฮะสังคม
ครับ
นะฮะผู้แข่งขัน
ครับ
นะแล้วผมเชื่อว่าการออกแบบหรือการทำ Product อะไรสักอย่างก็จะทันต่อเหตุการณ์ครับ
อืมโอเค คือไม่ได้มาที่นี่นานพี่แล้วรู้สึกว่าอะไรเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
นะครับเมื่อก่อนผมเป็นสถาปนิกก็มาแล้วก็รู้สึกเราก็ไม่เคยมาที่หลายปีแล้วพอมานี่โอ้โหเห็นสินค้าใหม่ๆสวยๆเยอะเลยนะครับว่างๆก็มาเดินเล่นกันนะครับมาชมสินค้าได้ใช่ไหมพี่
โอ้ยินดีเลยครับ <laughs> ยินดีเลยครับที่นี่
ครับ
นะครับ นอกจากที่นี่แล้วยังมีที่ CDC ด้วยนะครับ
ที่ CDC อ๋อโชว์รูมก็เริ่มเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้พี่พนักของเราพาเพื่อนๆชมนะฮะว่าสินค้าเด็ดๆที่เป็นนวัตกรรมใหม่
ใช่
modernform มีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่พนาพาพวกเราได้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราลุกไปเนี่ยเพื่อนๆมาดูเก้าอี้ตัวนี้นะฮะ
ยินดีเลยครับ
สวย
ก่อนที่เราจะไปดูส่วนต่างๆของโชว์รูม เรามาทำความรู้จักกับเจ้า Jester มีปุ่มหมุนปรับระดับได้ขณะที่นั่ง และที่วางแขนที่ปรับได้หลายระดับ Jester ถูกออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งานเพื่อตอบสนองในท่านั่งที่หลากหลาย เก้าอี้สำนักงานตัวแรกของโลกที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานร่วมกับเทคโนโลยีทั้งแล็ปท็อป แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน ใครแวะมาที่นี่มาเจอตัวจริงของเจ้า Jester นี้ได้เลยครับ พี่พนาเห็นว่า modernform เราในตอนนี้มีการทำดีไซน์ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็บอกว่ามีการ co กับดีไซเนอร์
ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมทางการตลาด
นะฮะ อืม อืม
ถือว่าเป็นนวัตกรรมก็คือ Designer Series
อ่า
ก็คือเราเอาคนเก่งคนดังนะคนมีความสามารถในวงการต่างๆมาร่วมดีไซน์ใน
ครับ
Product ความเป็นเฟอร์นิเจอร์และใช้ความสามารถหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเขามาร่วมดีไซน์ด้วยกัน
อืม อืม
เช่นอันนี้เนี่ยนะฮะก็คือคุณเชเลเนี่ยนะฮะก็คือบริษัทพาซายาถ้ารู้จักกันดี
ครับ
นะบริษัทผ้าที่ต้องบอกว่า มีชื่อเสียงและโด่งดังนะครับ นะเขาก็มีคอลเลกชันผ้าที่เนี่ยเป็นลายสีน้ำของคุณพันศักดิ์จักรภาส
อืม อืม
นะซึ่งเป็นศิลปินนะวาดสีน้ำได้สวยงามมาก
ครับ
นะก็เอามาร่วมนะดีไซน์โต๊ะประชุม
ครับ
นะครับโต๊ะและก็เก้าอี้ด้วย
ครับ
นะซึ่งเป็นดีไซน์ของคุณเฉล
อ๋อร่วมกับ modernform
นะ ใช่ครับนะก็
เพื่อนๆต้องมาสัมผัสเองครับผมว่ามันแบบมันไม่ใช่แค่เก้าอี้อ่ะ แต่มันเป็นแบบว่าเหมือนกับเราได้ตัวตนของผู้ออกแบบไปด้วยนะฮะแล้วเนี่ยแบบสวยมากเลยครับ texture เนี่ยพี่นะฮะมันมีความประณีตอยู่ในตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูชุดเนี่ยเพื่อนๆชุดนี้แล้วผมรู้สึกเลยนะครับว่าไปนั่งอยู่ห้องประชุมไหนเนี่ยไม่เครียด ครับใน design series เนี่ยครับเพื่อนๆก็จะมีอีกคอลเลกชันหนึ่งซึ่งแบบเราได้นักธุรกิจใช่ไหมครับพี่พัฒนะใครครับที่มาช่วยกับ
ครับ
modernform ออกแบบ
ก็ถ้าเป็นบุคคลชื่อคุณปริยานีนะฮะก็เป็นเจ้าของแบรนด์ตามาหรือว่าบริษัทนานมี
อืม
นะซึ่งจริงๆแล้วบริษัทนานมีก็เป็นลูกค้าของ modernform อยู่แล้วนะเขาก็ไปเชื้อเชิญเราก็ไปเชื้อเชิญนะครับว่ามาร่วมดีไซน์นะสินค้าซึ่งเป็นโต๊ะทำงาน
อืม
นะฮะซึ่งมี ซึ่งคุณปริยานีมีความชื่นชอบนะในวัสดุบางอย่างแกก็มาร่วมดีไซน์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น high gloss นะครับก็คือความเงาของโต๊ะอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะหรือว่า ตัวหนังสือจีนซึ่งนะธุรกิจนานมีเนี่ยนะสอนหนังสือจีนมีหนังสือจีนพิมพ์หนังสือจีนอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นธุรกิจของนานมีเองนะก็มาร่วมนะแล้วก็มาสร้างสรรค์
อืม
ตัวเฟอร์นิเจอร์
อืม
ร่วมกับ modernform
โอ้ชุดนี้แบบ เจ้าของธุรกิจนานมีซึ่งยิ่งใหญ่มากนะครับในบ้านเราแล้วมันร่วมออกแบบ modernform เพื่อนๆดูฮะเส้นโค้งเนี่ยฮะที่เมื่อกี้พี่พนัสบอกนะฮะลองดู พี่พนัสเห็นบอกว่ามีลายจีนด้วยใช่ไหม เนี่ยตัวอักษรจีน อ๋อฮะเป็นแบบ story ของนานมี
ใช่ครับ